สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับโอ้โหเพื่อนเหงียนนี่เฮลั่นเลยนะครับไปเจอโพสต์หนึ่งครับเพราะอะไรนะครับเพื่อนเอ้าก็แหมใกล้เวลานะครับที่จะเข้ามาถึงทุกทีทุกทีแล้วนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ที่จะตรงตามคำทำนายหรือการคาดการณ์พยากรณ์นะครับของนักวิชาการชาวไทยเชื้อสายเวียดนามไอ้เป๋อไอ้ป่องหรือนะครับนักวิชาการเพื่อนเหงียนเองครับเพื่อนที่เขาทำนายนะครับตั้งแต่20 ปีที่แล้วก็ทำนายมาทุกปีทุกปีจนถึงก่อนโควิดนะครับเริ่มหยุดทำนายครับเพื่อน <laughs> เรื่องอะไรเหรอบางคนงงอ๋อเวียดนามจะแซงหน้าไทยนะครับในปี 2570 ครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตาเอาอย่าร่วงครับไอ้รอดตาโปนและชาวเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ย ทราบเรื่องนี้ดีครับเพราะมันมีการประโคมข่าวอึกกระทึกคึกโคม ตั้งแต่ในยุคที่นักลงทุนไทยนะครับที่เป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมที่เข้าไปลงทุนที่เพื่อนเหงียนเนี่ยโอ้โหนั่งกอกหูประชาชนคนไทยทุกวัน ว่าเวียดนามเนี่ยจะแซงหน้าไทยอย่างนั้นอย่างนี้ครับเนี่ย <laughs> นี่ยังไม่รวมกับไอ้บรรดาสื่ออวยเหงียนหรือว่านักข่าวไทยรวมไปถึงนักวิชาการไทยที่ถือเฉพาะบัตรประชาชนคนไทยแต่นะครับมีเชื้อสายเวียดนามจิตใจใฝ่เวียดนามเนี่ยอุ้ยมานั่งนะครับกอกหูนะครับประชาชนทุกวันอุ้ยเวียดนามจะแซงหน้าไทยแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห เพื่อนเหงียนเข้าไปประโคมข่าวเขารู้กันทั้งประเทศเขากอกสมองจำกันทั่วบ้านทั่วเมืองคิดว่านะครับแม้อีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะแซงหน้าเราจริงๆเช่นเคยครับเพื่อนฟังผู้คำบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บรรยายรบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดไอ้แอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> อ๋อน้ำตาความคิดเห็นที่หนึ่งเวียดนามก็เปรียบเสมือนมังกรที่หลับไหล
กูจะไหล
อีกไม่นานทั่วโลกจะต้องหันมามองที่เวียดนาม <laughs> ตายและไอ้งามไส้ ทำไมชอบอยากให้คนอื่นหันมามองคือขาดความอบอุ่นหรือยังไงวะ <laughs> แหม ถ้าแซงได้ก็ดีใจด้วยนะครับเพราะอะไรนะครับเอาจะได้แบ่งเบาภาระไอ้เพื่อนบ้านตามแนวตะเข็บชายแดนไอ้พวกแรงงานต่างด้าวเนี่ยเอาไปบ้างนะครับโอ้โหมึงเล่นแห่กันอพยพกันมาทั้งเวียดนามลาวเขมรพม่าเนี่ยโอ้โหอยู่กันจนล้นบ้านล้นเมืองทั้งหอบลูกจูงหลานเข้ามาเรียนฟรีร้างผ่านงบประมาณภาษีของคนไทยอยู่นานๆไปเป็นยังไงครับอุ้ยจบปริญญาตรีนะครับโอ้เดี๋ยวนี้ปริญญาตรีเนี่ยค่าเทอมสตาร์ท1,000 กว่าบาทถูกด้วยนะครับ <laughs> เสร็จปุ๊บร้องขอสัญชาติได้กลายเป็นคนสองสัญชาติบันเทิงกันละมึงคราวนี้นะครับ โอ้โหประสาทกูเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สองการวิเคราะห์นั้นยาวนานเกินไป ความเป็นจริงคือเวียดนามแซงหน้าไทยแลนด์นานแล้ว
เอาเหรอ เห็นมาค้ากีอยู่เนี่ยตามแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆแล้วก็ข้ามมาค้ามาขายนะครับเพื่อนๆมาเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยหอบลูกจูงหลานมาเรียนอยู่ในโรงเรียนของร้านไอ้เป๋อไอ้ป่องไปเห็นเฮ้ยแม้ทำไมมันชื่อดึกดำดื่ว่าไอ้นี่เป็นเด็กมาจากไหนพอไปถามนะครับฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องสรุปนะครับเป็นลูกหลานชาวเวียดนามอ้าวแล้วมึงเข้ามาเรียนได้ยังไงวะ โอ้โหไอ้งามไส้ไอ้รอดตาโปนกูก็งงเหมือนกันนะครับสรุปไอ้งบประมาณภาษีของคนไทยเนี่ยมีเอาไว้เลี้ยงดูประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านแหละครับเพื่อนๆเราไม่เอามาดูแลสวัสดิการนะครับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยที่ยังยากจนเลยนะ
ความคิดเห็นที่สามทุกวันนี้เวียดนามก็เจริญมากเกินพอแล้วส่วนตัวฉันคิดว่าปี 2028 เวียดนามจะ
เทียบเท่าญี่ปุ่น <laughs> ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนเหงียน ไอ้นี่ทานเอ๋งผิดฤดูหรือเปล่าวันนี้ไปโดนเอ๋งติดเชื้อบ้าจากไอ้เหม็นหรือเปล่าระวังนะครับอย่าไปนำเข้าเนื้อเอ๋งจากเพื่อนบ้านอย่างไอ้เหม็นนะครับไอ้ชาวกาวเพราะอะไรล่ะครับเอ้ามันชอบจับเอ๋งบ้าหน้าร้อนครับเพื่อน <laughs> มันดูไม่ออกมันแยกแยะไม่ได้นะครับว่าเอ๋งติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเนี่ยแล้วเพื่อนเหงียนบังเอิญสงสัยไปโดนเอ๋งติดเชื้อแน่เลยครับหนึ่งในคอมเมนต์ได้เพี้ยนขนาดนี้นะครับ <laughs> ส่วน ถ้าเจริญเทียบเท่าญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยไอ้เป๋อไอ้ป่องเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอีก2 ปีเองนะครับไม่นานหรอกแหมเดี๋ยวได้รู้กันเลยครับเพื่อน <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่สี่ตั้งแต่ก่อนโควิดชาวเวียดนามก็รวยกว่าชาวไทยแล้วดูได้จากรถจักรยานยนต์ที่เต็มถนนเพราะชาวเวียดนามมีทุกคนส่วนชาวไทยพวกเขานิยมใช้บริการขนส่งสาธารณะ เพียงเท่านี้ก็เห็นได้ชัดว่าเวียดนามแซงหน้าไทยแลนด์นานแล้ว
โอ้ตายแล้วเหรอ แหมรู้สึกดีใจแทนเลยที่มีมอเตอร์ไซค์กันทุกคนแล้วแหมแซงหน้าเรานะครับโอ้ยตายแล้วเพื่อนเหงียนรู้หรือเปล่าว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยคนไทยเขาเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับให้พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยไปซื้อกับข้าวไปขี่เล่นครับเพื่อน
ไม่ได้เอามาทำมาหากินจริงจังกันเอาเป็นเอาตายเหมือนเพื่อนเหงียนนะโอ้โหทั้งขนพืชผักธัญญาหารเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับเพื่อน <laughs> คือแหมดีกว่ารถบรรทุกอีกเพราะอะไรโอ้โหมึงขนได้ถ้ารถกระบะกูยังอายเลยมึงขนอะไรกันขนาดนั้นมานะ
ไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 5 มีสัญญาณบอกเหตุนานแล้วว่าเวียดนามเหนือกว่า thailand ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาหรือแม้กระทั่งอาหารและล่าสุดคือเทคโนโลยีที่เรามีของตัวเอง <laughs> เอาเหรอมีเทคโนโลยีแล้วเหรอเพื่อนเหงียน โอ้ยตายแล้วอะไรวันเทคโนโลยีที่ไปซื้อเข้ามาแล้วก็มาแอบอ้างอันเนี้ยเรียกเทคโนโลยีของตัวเองไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียยังต้องใช้เวลาอีกนานนะครับเพราะอะไรนะครับการจะมีเทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยต้องมีงบประมาณนะครับและก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยครับเพื่อนๆลำพังเอกชนอย่างเดียวไม่ไหวหรอกนะครับโอ้ยมึงแบกให้หลังหักหลังแอ่นนะครับเพื่อน <laughs> ให้ตายนะครับ เทคโนโลยีจะเกิดขึ้นได้ก็ยากมากเพราะอะไรมันต้องใช้นักเรียนที่มีความรู้มีการศึกษาต่อเนื่องนะครับและยิ่งยุคนี้สมัยนี้ครับเพื่อนๆอุ้ยแหมคุณคิดค้นมาแป๊บเดียวอะเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่อย่างจีนเขาก็ก๊อปปี้ได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วประเทศไทยถึงเลือกหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อนๆเรามุ่งเน้นในสิ่งที่เราชำนาญมากกว่าอย่างทางด้านอาหารนะครับและที่สำคัญคืออะไรครับเพื่อนมันเหมาะนะครับกับสภาวะอุณหภูมิอากาศนะครับของประเทศครับเพื่อนๆมีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับถ้าหากเราผลิตอาหารได้มึงคิดอะไรมานะครับกูก็ซื้อมึงหมดแค่นั้นแหละครับเพื่อนๆวันดีคืนดีเป็นยังไงครับแหมมีคนมีการศึกษามีความรู้หน่อยก๊อปปี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อน <laughs> มันอยากบ้าคิดค้นก็ให้มันคิดค้นไปดิเราก็เน้นเรื่องการท่องเที่ยวที่กอบโกยเงินโกยทองนะครับหรือแม้กระทั่งอาหารนะครับให้มันโด่งดังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดีกว่าหรือเปล่านะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังจับต้องได้และก็เป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดนะครับเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นคนในชาตินั้นทำได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแหมคอมเมนต์มันมีเยอะนะครับเพื่อนแต่บังเอิญต้องขออนุญาตตัดรวบรัดหน่อยนะครับสภาวะอากาศไม่ค่อยดีแม่งเดี๋ยวฝนตกตกหยุดหยุดเอางงๆไปด้วย <laughs> โอ้ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
น้ำตากูจะไหล